อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ และกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ PK waytogo Channel นะคะ วันนี้แก้วกลับมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ แก้วมาแนะนำแล้วกันเป็นแบบ top 5 ของแก้วเลยนะคะ ที่เป็นน้ำหอมแบรนด์เนมที่แก้วรู้สึกว่ามัน timeless ก็คือไม่มีกาลเวลาคือสามารถหอมได้ตลอดเวลา แล้วก็กลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะคลาสสิกผู้ดีนะคะ มีความคลาสสิก มีความผู้ดี แล้วก็มีความหรูหราในตัวเองนะคะ 5 กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่แก้วคัดมาแล้วว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้ทุกกาลเทศะทุกอย่างเลย แล้วก็ไม่มีวันตาย มัน timeless มากๆเลยค่ะ มันเป็นผู้หญิง classy มากๆเลยค่ะ แก้วจะไม่จัดลำดับนะคะว่า 1-5 เนี่ย อันไหนเป็น number one เลย อันไหนเป็น number 5 ไม่มี ตัวแรกเลยค่ะที่แก้วชอบมากๆนะคะ ตัว C ค่ะ นี่เลย นี่ตัว C C ของ Giorgio Armani นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันมีทั้งสี อันนี้ก็คือเป็นสีแบบสีออกพีชนะคะ มีสีชมพู แล้วก็มีสีแดง คือแก้วบอกเลยว่าตัว C เนี่ยหอมหมดทุกตัวนะคะ แค่มีความต่างกันนิดหน่อย อย่างแก้วเงี้ย แต่ก่อนแก้วเคยใช้ตัว C ที่เป็นสีแดง ซึ่งตัวนั้นเนี่ยจะให้ลุคแบบ working woman คือหอมมากๆเหมือนกันนะคะ แต่ให้ลุคแบบเป็นผู้ใหญ่หน่อย เป็นความ working woman ถ้าแก้วเอาไปใส่ตอนบินใน flight อย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนนี้ก็อยู่ business class เนาะ ก็จะรู้สึกว่าเรารู้สึก more professional เรามีความแบบมืออาชีพมากขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ที่แก้วเลือกมาบอกทุกคนเนี่ย เพราะว่าตัว C สีพีชตุ่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะ มันเป็นตัวที่ละมุนขึ้นใช้คำนี้แล้วกัน มันไม่ใช่แค่แบบฉันเป็นสาว working woman ฉันเป็นสาวบอบบางที่มีความสวย หรือว่าฉันเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งก็ได้แต่อ่อนโยนในตัวค่ะ มันมีความ classy มันมีความหรูหราขึ้นมา ไม่ใช่แบบหุยฉันเป็นแค่ผู้หญิงแบบ working woman อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเอาเนี้ยมาให้ดูว่ามันชอบมากๆ มีกลิ่นแบบหอมละมุนตุ่นๆนะคะ แล้วก็เป็นดอกไม้อะ ใช้คำไหนที่มันหอมอะ นะทนไม่ไหวฉีดอีกแล้ว มันคลาสสิกมากๆ มันหอม มันใส่ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ ถ้าอันเนี้ยถ้าจะให้บอกว่าแบบอยู่ใส่ไปแบบว่า ไปเดทกับแฟนได้ไหม ไปทำงานได้ไหม ไปงานกลางคืนได้ไหม ไปปาร์ตี้ได้ไหม ได้หมดเลยค่ะ อยากใส่ไปไหนใส่ได้เลย หอม มีคนทักแน่นอน ตัวที่2ตัวนี้ละกัน Yves Saint นะคะ อ่ะ ตัวนี้ Yves Saint Laurent ถ้าออกเสียงผิดแบบไม่ใช่แบบ French ก็ขอโทษด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะก็สุดยอดมากๆเหมือนกัน ตัวนี้ออกจะมีในบรรดาตัวทั้งหมดเนี่ยจะมีตัวนี้ที่ค่อนข้างหวานนะคะ ขอดมอีกที หวานผู้ดีแต่มีความหรู มีความเป็นคุณหนู แต่ก็หรูเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ คือไม่ใช่เป็นแค่ feel แบบลูกคุณหนูอะค่ะ แต่เป็น feel แบบลูกคุณหนู แต่เป็นคนที่มีความหรูหรา มีความ classy ในตัว ซึ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยชอบมาก จะอธิบายยังไงมัน classy มากๆ มันหวาน มีความละมุน ถ้าวันไหนที่เราอยากรู้สึกว่ามีความหรูก็จริง แต่ว่าอยากมีความดูดีเป็นลูกคุณหนู เป็น feel ตัวเล็กตัวน้อยตัวเล็กอะไรเงี้ย ก็ใส่ตัวนี้ได้นะคะ ก็จะดูมีความเป็นเด็กขึ้นมานิดนึง มีความเป็นลูกคุณหนู ลูกคุณนะคะ ขึ้นมานิดนึงนะ ก็ชอบมากๆค่ะ ตัวนี้ ตัวที่3ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Gucci Flora นะคะ ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วแก้วว่าเขามีหลายๆแพ็กเกจออกมาใหม่นะ แต่ว่าแก้วมีแพ็กเกจนี้อยู่นะคะ ซึ่ง Gucci Flora เนี่ยชอบมากตรงที่ ไปเลยจ้ะ ดอกไม้ทั้งสวน แต่เป็นดอกไม้ทั้งสวนที่ พูดว่าไงดี เป็นดอกไม้ทั้งสวนที่ไม่ทำให้เราดูเลี่ยน หรือว่าเป็นแบบสาวหวานสาว sweet แล้วเปลี่ยนบุคลิกไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่นะคะ เป็นดอกไม้แต่มีความ เป็นความผสมของดอกไม้ที่ลงตัว ให้ความรู้สึกแบบ classy ให้ความรู้สึกเป็น ผู้หญิงที่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่มีความอ่อนหวาน ต้องใช้อย่างนี้ละกันสำหรับแก้วนะ สำหรับแก้วแก้วดมอันนี้แล้วแก้วรู้สึกว่า มันให้เวลาเราแบบว่าเรา มันตรงกับบุคลิกแก้วตรงที่อาจจะดูอ่อนหวาน <laughs> อาจจะต้องใช้คำนี้คืออาจจะดูอ่อนหวาน แต่แบบเป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนแบบ ไม่ยอมคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยอาจจะให้ความนี้แบบเป็นลูกคุณก็จริง แต่ว่าไม่ยอมนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ ไปลองดูนะ เพื่อนแก้วบางคนเนี่ย คือแก้วเคยแนะนำไปทั้ง5ตัวเนี้ยแก้วแนะนำไปส่วนใหญ่ทุกคนจะเห็นด้วยกับทุกตัวที่แก้วแนะนำนะคะ แต่บางคนเนี่ย Gucci Flora เขาก็อาจจะไม่ชอบในกลิ่นดอกไม้ บางคนมีความแพ้ดอกไม้หรือว่าแบบ เป็นคนที่เวลาได้กลิ่นดอกไม้เยอะๆแล้วปวดหัวเนี่ย อันนี้ก็ไปลองดมดูก่อนนะ เพราะบางคนอาจจะมีปัญหาตรงนั้นด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับแก้วเนี่ยแก้วว่ามันหอมมากๆเลยนะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่ชอบมากๆ จะเห็นว่าใช้ไปแบบครึ่งขวดแล้วนะ นี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ แล้วก็เอาไปใช้บน flight แล้วทำฝาหล่นหายไปไหนก็ไม่รู้ใน cabin นะคะ แกก็เลยเอาฝาของ Yves Saint ที่เป็นเซรั่มมาใส่แทนนะ เป็น Yves Saint นะคะ Libre นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อย่างเหมือนตัว C เลย จะมีหลายแบบหลายขนาดแบบมีตัว Intense ที่ค่อนข้างสีเข้มกว่านี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วย แต่ว่าแก้วอะถ้าให้เลือกแก้วชอบตัวนี้ที่สุดคือ balance ที่สุดแล้วก็ไม่ Intense เนี่ยถามว่าดีไหม ดีนะคะ ติดทนติดแน่นเลยของ Libre Intense เนี่ย แต่ว่า แค่รู้สึกว่ามันมากไปนิดนึง แก้วถ้าสมมติเราอยากได้ในความ timeless ความหรูหรา ความแบบ อยู่ตลอด ความสามารถใช้ทุกสถานการณ์ แบบว่าไม่ใช่แบบ intense เหมาะกับงานกลางคืน หรือการไปปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะ ที่เราอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะแบบ replenish น้ำหอม หรือว่า อยากได้แบบกลิ่นทีเดียวตุ้มแล้วก็แบบจัดเต็มยาวๆนะคะ ก็ต้องเป็นตัว Intense นะ แต่สำหรับแก้วเนี่ย ถ้าให้มองในมุมน้ำหอม timeless นะคะ จะเป็นตัว Libre ตัวนี้ตัวธรรมดานะ ซึ่งหอมมากอันนี้เนี่ย classy มากสำหรับแก้วนะ classy มาก เซ็กซี่มาก ผู้ดีมาก หรูหรามาก ใส่แล้วแบบ เอางี้เวลาแก้วใส่ไปบินอะ ผู้โดยสาร นักบิน <laughs> ลูกเรือ หัวหน้าลูกเรือ กาวซับถามทุกคนต้องใช้คำนี้ว่าแบบ เฮ้ย you ใช้น้ำหอมอะไรอะทำไมหอมจังเลย อยากให้ลองตัวนี้ดีจริงๆ ชอบมาก ก็คือเป็นหนึ่งใน ตัวที่แก้ว discover คือเพิ่งค้นพบนะว่าแก้วยังไม่เคยใช้ตัว Libre เลย เพิ่งได้เริ่มใช้แล้วกลายมาเป็น1ใน 5 น้ำหอม timeless ตลอดกาลของแก้วแล้วเรียบร้อย เพราะว่า ชอบมาก มันหอมมาก มันทำให้บุคลิกเราดีขึ้น มันชายเราออกมา มันทำให้เราแบบฉายแสงออกมาเฉยเลยอะไรอย่างนี้ เป็นหนึ่งในตัวที่ตอนนี้แก้วขาดไม่ได้ในกลุ่มของแก้วนะคะ <laughs> ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คืออันนี้เป็นตลอดกาลในชีวิตแก้วเลย แก้วคงไม่เปลี่ยนไปไหนแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบตัวที่รักแรกพบแล้วก็ตกหลุมรักตลอดไปนะสำหรับใครที่เคยดูวิดีโอแล้วก็คงรู้อยู่ว่าคือตัวนี้เลย Chanel นะคะ Chanel Mademoiselle ค่ะ ตัวนี้เลย ซึ่งบอกเลยว่า Chanel Mademoiselle เนี่ยมีแบบ Intense ด้วยนะ ตอนนี้ออกมามี Intense มี Chanel Mademoiselle แบบธรรมดาแบบนี้นะคะ ซึ่งแก้วเคยลอง Intense แล้วแก้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ heavy อะค่ะ ใช้คำนี้แบบหนักเกินไป มันดีนะถ้าเราไปงานกลางคืนหรือว่าเรา วันนั้นเราต้องการน้ำหอมแน่นๆ มันดีมากๆค่ะ คือถ้าแก้วไปบินแล้วแก้วขี้เกียจเอาน้ำหอมไปเติมเงี้ย แก้วจะใส่ Mademoiselle ที่เป็นตัว Intense ก็คือทีเดียวอยู่ทั้งไฟล์ แต่ว่าอันเนี้ยถ้าให้พูดถึงความ timeless ความ classy ความไม่มีวันตาย ความใช้โอกาสไหนก็ได้เนี่ย แก้วก็ให้ตัว Mademoiselle ตัวปกติไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันดีมาก มันใช้ทุกสถานการณ์ มันทำให้เราเป็นผู้หญิงหรูหรา ผู้หญิง classy ผู้หญิงแข็งแกร่ง แต่ก็มีความอ่อนโยน มีความอ่อนหวาน กลิ่นแรกกับกลิ่นสุดท้ายเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ต่างกัน แต่ว่ามีความ classy เหมือนกันนะสาว โอ้ย คือ ไม่รู้จะรีวิวยังไง คือชอบตัวนี้ที่สุดแล้ว ถ้าให้พูดถึงน้ำหอมที่ใช้มาทั้งหมดนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นที่หนึ่งในใจเสมอมา และยังไม่เปลี่ยนจนถึงวันนี้นะ <laughs> มันอาจจะมีตัวไหนก็ได้ในอนาคตที่ทำให้เราเปลี่ยนใจถูกไหมคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ย Chanel Mademoiselle คืออันดับหนึ่งในใจนะคะ ตัวนี้เลย <laughs> ว่าแล้วก็ขอนิดนึง แล้วก็ Chanel Mademoiselle เนี่ยแก้วอ่ะชอบไป นอกจากที่จะซื้อตัวน้ำหอมแล้วค่ะ เขาจะมี Hair Mist ที่เป็นกลิ่นเดียวกันอ่ะ โอ้ยแม่เจ้า ใช้คำนี้ว่าถ้าฉีด Hair Mist ฟึบฟึบ ฉีดน้ำหอมอีกฟึบฟึบในตัวทั้งวัน คุณพระ มองแต่ต้นซอยยันปากซอยค่ะ ใช้คำนี้แบบมองถามดมแบบ มันหอมมาทุกคนเธอเดินผ่านใครคนนั้นเขาก็จะแบบ สาวตัวหอมเดี๋ยวเป็น feel celebrity เป็นสาวดาราสาวแบบว่าสาวตัวหอมอะจ้าแต่จริงๆอ่ะการฉีด hair mist มีผลมากเลยนะคะ ถ้าเรามี hair mist ที่ match กับน้ำหอมของเราแล้วด้วยเนี่ย โอ้โห number one ใช้คำนี้ เธอจะเป็นสาวคนสาวสวยเดินผ่านใครก็มีแต่คนมองเพราะว่าเธอตัวหอมนะคะอ่ะก็วันนี้เป็น 5 timeless brand name นะคะ เดี๋ยวยกให้ดู 5 timeless นะคะ ที่เป็น 5 ตัวในใจแก้วเสมอมา แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ไปลองนะคะ แล้วก็ถ้าใครลองแล้วชอบไม่ชอบตัวไหนก็แนะนำมาได้ หรือว่าใครมีน้ำหอม timeless ของตัวเองที่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยฉันใช้มาตลอดแล้ว มันใช้ได้ทุกสถานการณ์และอยากให้แก้วลองเนี่ย ก็คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ เย้ <laughs>